อ่ะตอนนี้รับอีกหนึ่งสายน้องตาลครับสวัสดีครับตาล
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
อ่า
ตาล
อ้าวคุณตาลเป็นผู้ชายเหรอ
ผู้ชายครับ
ครับ
โอ
โอ้โห
ว่าว่าไปเลยตาลว่าไปเลย
้สวัสดีครับตาลตาลไปเจอเลย
คือว่าแรงคือว่าผมอยู่ที่โรงเรียนเพื่อนเขาเราชื่อพ่อแม่ครับ
อ๋
อ๋อเขาล่อชื่อ
อ๋อ
อ
พ่อแม่กัน
เออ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 
สมมติว่าแม่ผมชื่อแม่แม่ดวงเงี้ยแม่ดวงแม่ดวงแม่ดวงลูกดวงดวงดวงเดือนเจ้าเอ้ยอะไรเงี้ยรอตลอด
อืมอืมอืม อืม
ฮะ
อืม
ครับ
แม่แม่ดวงนะคุณดวงเดือนนะผม
อ๋อเหรอฮะ
ฮะแล้วไงต่อฮะ
แล้วก็เขาล้อล้อล้อไปมา แล้วทีนี้
อืม
แม่ คือว่าแม่ผมเขามีธุระที่โรงเรียนมาพอดีครับ
ครับ
อ่า
อ๋อครับ
ครับ
แล้วก็เลยเขาล้อเขาไม่รู้ครับ แล้วเขาพูดเสียงดังครับ พูด
เออ
อืม
ลั่นห้อง
เออ
อืม
เพราะว่าสมมติแม่ผมชื่อดวงครับเขาว่าดวงดวง
อ่า อ้าว
ดวง
เออ
อ้าว
ดวงดวงแล้วแม่
อ้าวอ้าว
อ้าว
ผมเข้ามาพอดีครับ
อ้าวเฮ้ย
เดี๋ยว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 
สมมติชื่ออื่นดิ
เออนี่ชื่อแม่แปะ
เอ้า ยังไงเนี่ยน้อง
เออ
ตาล้อชื่อแม่เขาเหรอ
ครับ
เออ
เปล่าครับ
โอ้เปล่านี่สามดวงเลย อ่าอ่าสมมติชื่ออื่นสมมติชื่อ
เออเออเออเอาชื่ออื่นเนี่ย
ชื่อเดือน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นั่นแม่กู
ให้พ้นพ้นหน่อยเอาเอาต้องเอาต้อยอะไรก็ได้เออแม่ต้อยอย่างงี้
เออ
ครับ
อืม
เขาแล้วก็เขาด่าลั่นห้องปุ๊บแล้ว
อืม
อืม
แม่แล้วแม่ผมมาพอดีครับ
อืม
อืมอืมอืม
ฮะ
ลูกยายต้อยลูกยายต้อยอืม
เออเออ
ครับ แล้วก็แม่แม่ผมเขาว่า
ลาต้อยมาพอดีเลย
เออ
เขาว่าอะไรเหรอเขาว่านี้ครับ
<laughs> คือมาใสๆเลยฮะ
เออ
ครับ
เออ
อะไรเหรอ
เออ เอออะไรเหรอ เรียกฉันทำไม
เขาว่าเรียก เขาว่าเรียกเรียกหา
เดี๋ยวนะ
แม่ทำไม
เออเออ
เออเออ
ถามตาลตาลตาลนี่เด็กที่ไหนเนี่ย
เออเออ เออ
เด็ก เด็กที่สุรินทร์ครับ
สุรินทร์นะเออ
อ๋อคนสุรินทร์นะเออแต่สำเนียงดูดู
ครับ
ตอนแรกผมนึกว่าคุณเป็นคนใต้นะ
เออเออเออ
เออ
แรง แรงแรงตายแรงตาย
เออใช่เลยใช่เลยวัยรุ่น
ไหน ไหนพูด
ชอบตรงพยายามเนี่ยแหละ
ไหนพูด ไหนพูดสุรินทร์นี่ต้องพูดสวยได้ดิ
เออเออเออ
ครับ
ไหนพูดให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
อ้าวอะไรนะ อืมอืมอืม
อืมอืมคือว่าผมรักคุณให้ปัก
อ่า
เออเออ
เมืองครับ
ครับ
ก็บองสรังเนียงใช่ไหม
อันน้ำเขมิ้นครับ
อ๋อนั่นเขมรเหรออ้าว
เอาเดี๋ยว
นั่นเขมร
ตาย
นั่นเขมรไอ้บ้า
คนละทางกันเหรอเนี่ย
อ่ะสวยกับ
เออ
ครับ
สุรินทร์เขาจะมีอีกแบบหนึ่งอ่ะอย่างเช่น
ให้มักเมือง
อะไรนะฮะ
ให้มักเมืองครับ
ใครมักใครมักมึง
ให้ ให้มักเมือง
คือคือคืออะไรครับ
ใครมักเมือง
แปลว่า
ผมรักคุณครับ
อ๋
อ๋อ
อ่าสบายแล้วสบายดีไหมอ่ะ
อ
เออเออเออ
เออเออ
โจอับตีครับ
อ๋อสวัสดีครับอืม
โจ
อ่า
อ๋อ
อับตีครับ
อ๋อวักดีครับ
อ๋อ
โจอับครับ
จะอ๋อจะอ้วกจะอ้วก
จะอ้วก จะอ้วก
จะโอกดี
อ๋อสบายดีไหม
จะอ้วกดีครับอ๋อครับ
จะโอกดีครับยังยังไม่ขึ้นไส้
จะอ้วกจะอ้วกดีครับไม่ใช่อย่างนั้นครับ
อ่ะงั้นเอาคำง่ายๆ
เออเออ
เออเออ
อย่างเช่นรัฐบาลตอนนี้เปิดโอกาสให้ราษฎรได้อ่าชำระภาษีคืนในวันที่สามสิบมิถุนายนนี้อ่ะลองดู
โอ้
เออ
อืมรัฐ
เฮ้ยจะบ้าแล้ว
รัฐบาล
<laughs> ไอ้นี่ก็แปลด้วย
โอ้ย
เออ
มันยากเกิน
ไอ้นี่ไอ้นี่ก็ตั้ง
ประชดไว้
เออ
ก็เอาด้วยเออ
เอาเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้สมมติว่าสมมติว่าเออเออสมมติว่าเจอเด็กที่สีลมเต้นแล้วเราพูดเป็นภาษาส่วย
เออเออ
น้องจะเต้นทำไมเนี่ย
เออ
ทำอย่างเงี้ยไม่อายแม่เหรอ
เออเออ
บอกว่า
เฮ้ยเออเต้นวนว่าเบียร์ฟังไหมเอ๊ะ
อ๋อ
อ๋อเต้นอยู่นานนะซัมแม่เอ๊ะเออ
ครับ
เออเออเออ
เต้นทำไมไม่อายแม่เหรอ
หรือน้อยน้อง เก็บนมเล็กๆของน้องเอาไว้ดูเองเถอะ
เออเออ
เซมเก็บตัวตัวตัวน้องเองดูอะไร
<laughs> ชอบว่ะเฮ้ยแจ๋วอ่ะ
เออเออแล้วถ้าน้องหันมาทางนี้หน่อยพี่มองนมไม่เห็นเออ
เออ
เซมวิจารนี่นึกสายซื้อตัวให้เป๊ะครับ
โอ้โห
โอ้โหเฮ้ยสุดยอด
สายสปาหันปื้อ
ภาษาถิ่นมีเสน่ห์เสมอ
เออเออเออน่า
international มาก
โอเคแล้วเราจะคิดถึงตาลนะ
รักนะ
ขอบคุณนะครับตาลสวัสดีครับ
เออ
สวัสดีครับ
ครับโอ้
เออนะครับ
คนสุรินทร์คนสุรินทร์แต่สำเนียงเหมือนติดทองแดงทองแดงเนาะ
เออ ใช่ใช่
สงสัยฝืนไง
เออ
ฝืนให้เป็นกลางปุ๊บมันก็เลยเลยลงไปใต้หน่อย
ถูกต้องถูกต้องนะครับ
อ่ะสายต่อมา
อืม
แต่แต่แต่เหมือนเรียกชื่อพ่อนี่ลำบากนะว่าเราเราเราก็ติดกันอ่ะเออ
ลำบากลำบาก ครับ สมัยเด็กๆนี่รุ่นน้ารุ่นแปะมีไหมร้อง
โทร
มี
ชื่อพ่อแม่
ไปเลยมี
เพื่อนผมชื่อเพื่อนผมชื่อไอ้ดน
มี เออเออ
อืม
พ่อมชื่อไอ้ด้วง
อืม
เราก็เรียกมันว่าไอ้ด้วง
เออ เออเออ
เออ
เสร็จแล้วเนี่ยนัดกันทำรายงานภาษาอังกฤษ
อ่าอ่าอ่า
บ้านไอ้ดน
ฮะ
อ่า
ครับ
ตาด้วงเนี่ยยืนเล็มโป๊ยเซียนอยู่
เออเออ
ไม่ได้รู้เนื้อรู้ตัวเลย
ยืนเกาะรั้วเลย
ครับ
เออ
ลุงลุง
เออ
เห็นไอ้ด้วงไหม
เออเออ
ตาด้วงก็บอกว่าดนเพื่อนพวกมึงอยู่หลังบ้าน
เออ
ส่วนด้วงเนี่ยกู
ดวง
ไม่ได้งานเลย
ดวง ดวงยืนเล็มโป๊ยเซียนอยู่
ไม่ได้งานเลย
โอ้ปรากฏว่าเข้าไปทำงานกันอย่างขยันขันแข็ง
ครับ
ลาแล้วครับ
เออ
ลากลับเลย
ไม่งั้นก็โดนกิ่งโป๊ยเซียนของตาด้วง
ครับผมอ่าตอนนี้มาที่น้องเอ๋นะครับฮัลโหลครับเอ๋ครับ
เออ ครับ อืม
เอ๋
เอ๊ะ
เอ๋จ๋า
ค่ะ
อ่าเอ๊ะต้อนรับเอ๋สู่สามแยกปากหวานนะครับ
อ่า ครับผมรู้จักชื่อของเอ่อคุณพ่อคุณแม่กันไปแล้วเพื่อความสนิทสนมเป็นพวกเดียวกัน
อืมอืม ครับครับ
แล้วก็ของพี่ป้องชื่อดวง
ครับ
ของ
ของของนาเน็กชื่อเอ่อ
เราเราชื่อเดือน
ครับของของผมชื่อต้อยฮะ
เดือน เออ
ครับ
เฮ้ยอย่ามาอย่ามามั่วอย่ามามั่ว
มัวแม่แม่ต้อยเหรอ
แม่ต้อยแม่ต้อย
แม่ต้อยอ่ะ
ใช่เหรออ๋อแม่ต้อย
จริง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 
น้องเอ๋ชื่ออะไรฮะของคุณแม่
ไม่บอกค่ะบอกพี่ก็ล้อดี
อ้าวอ้าว นายไม่ใจเรานี่หว่า
อ่าไม่ใจอ่ะโหยเรา
โอ้เออ
เออ
เราป๊
ละลายน้ำ
เรา
อตเนี่ย
แข็งดิ
เปิดเผยออกสื่อเลยเนี่ย
เออ
เราเราป๊อตเนี่ย
เออละลายพฤติกรรมนี่ทำไมอ่ะ
ไม่ใช่ หนูเป็นคนรักแม่หนูเลยไม่กล้าบอก
ทำไมอ่ะ
อ้าวเชิดชูดิ
เอ้ยเราไม่ได้เกตเรา
ไม่เกี่ยวเราไม่ได้ว่านี่เราแค่เรียก
เออ
ฝรั่งฝรั่งเขาอยากเอาชื่อพ่อใช่ไหมมาตั้งเลย
สวัสดี เอ
อ่า
อ
เออเออ
อย่างเช่นว่าพ่อ
จอห์นนี่จูเนียร์อะไร
เออ
เออเออ
เงี้ย
จอนนี่ที่สองที่สาม
เออ
เออ
เอาแม่ชื่ออะไร
เออ
แม่ชื่อ ไม่บอก
ยินนิดเดียวว่ะ
เออเออ
โอเคปิดบังดีกว่าโกหกโอเค
โอ้เออ
เออ
ไม่
เออเออ
เออเอออ่าน้องเอ๋น้องเอ๋มีอะไรแรงๆ
เป็นไร
ครับ
ก็ไอ้พวกเนี้ยค่ะหลอกถามชื่อพ่อแม่หนู เออเกี่ยวไหมอ่ะมีอะไรแรงๆฮะ
เออคือหมาที่บ้านอะค่ะ
ฮะ
มันนอนใช่ป่ะ
อ่า
อืม
นอนเนี้ยมันนอนตอนกลางวันเนี้ยแล้วคือมันหลับ
อืม อืม
โอเค
อือฮึมันหลับแล้วมันก็นอนกลน
อืม
มันนอนกลนทุกวันเลยนะแล้วแบบคือมันกลนมันกลนเหมือนคนเหมือนคนหลับอะกลนเสียงดังมาก
ไม่แปลก หรอ
อ๋อลองลองทำเสียง
อ่า
หมา
จำลองให้ได้ไหมกลขนาดไหนอ่ะ
หนึ่ง
หนูไม่เคยกลนะคะ
โอ
ไม่หมาทำเสีย้งหมากลนี่
เออหมาหมามันกลไงอ่ะ
ฟังมาแล้วมันเป็นไง
อืม
ก็มันกลเหมือนคนทั่วไปอ่ะ
ยังไงจะได้วิเคราะห์ถูกไงว่ามันเออป่วยหรือเปล่าไงเพราะแปะนี่ก็เลี้ยงหมาเยอะ
อ๋อดีหมาหนูไม่ป่วยอะค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าตื่นมาก็ยังวิ่งได้
อ๋
อ่า
อ่ะแล้วมันกลแล้วมันไงอีก
อ เออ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 
คือมันแปลกไงแล้วทุกที่หมา
แปลกแล้วเหรอ
เออเออ
หมาไม่ใช่หมาที่อื่นอ่ะมันไม่กลนะ
หมาบ้านเพื่อนพี่นี่คือเวลาปวดฉี่นี่คือ
อืม
เอาจมูกดันประตูห้องน้ำเปิดแล้วกระโดดขึ้นโถฉี่แล้วฉี่ไม่เคยเอามาเล่าอวดเลยอ่ะกด
โอ้โห
ไม่ใช่เว้ย
น้ำด้วยเอามือกระโดดกดน้ำด้วย
ไม่แล้ว
โอ้โ
อ่ะ
คุณแล้วหมาน้องเขาเนี่ยเขาไม่ได้กลอย่างเดียว
ห
เออ
ทำอะไรฮะ
ละเมอด้วย
อ๋อละเมอด้วย
แล้วมาว่าอะไรฮะ
เจ้าของแม่งเลี้ยงกูไม่ดีเลย
โอ้
อ๋อ
ภาษาคน
โห
บ่นออกมาอย่างนี้เลย
ให้กูกินแต่กระดูกไก่กูก็กินเนื้อเป็นไอ้บ้าอย่างนี้เลย
โอ้โห
อ๋อบ่นมาอย่างนี้เลยครับครับ
ละเมออย่างนี้เลย
หมาเหรอฮะเนี่ย
อืม
หมาละเมอ
เออเออ
อ๋ออ่าแล้วแล้วแล้วคือ
แล้วมีอะไรอีกไหมความแรงของหมาเนี่ย
เออมีอะไรไหมฮะ
คือมันกลทุกวัน
ซอยซอยขาคนเลี้ยงอะไรเงี้ยมีบ้างไหม
ห่วยบ้า อันนี้เขาเอ่อ mark marking เขาเรียกว่าการ marking ของหมาครับฮะฮะทำให้รู้ว่าเนี่ยของของเรานะ
เหรอ เหรอฮะ อ๋อ
อืมซอยทะแยงมุม ครับ
ก็มีนะคะ
มีใช่ไหม
ใช่ทุกวันอ่ะ
อื ม
เซาะ
ซอยซอยเราทุกวันเลยเหรอ
จริงเหรอ แล้วเอ๋ไม่รู้สึกอะไรเอ๋ก็วางขาให้มันเงี้ยเหรอ
คือไม่ใช่
เอ๋
ลักษณะเดียวกับคนบนรถเมล์นะที่เอามือรอเหมือนกันอ่ะ
หา
เอ๋ไม่ได้วาง
ไม่จริงอ่ะ
เอ๋ไม่ได้วางขาเปล่าด้วย
คือ
เออ
เอานิ้วโป้คีบด้วย
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
คีบปรับขนาดให้มันด้วย
โอ้
แล้วพยายามแล้วแล้วพยายามแบบว่า
ท่าท่ายากด้วย ฮะ
นั่งนั่งนั่งแบบเหมือนกับนั่งไม่เรียบร้อยนั่งเขย่าขาใช่ไหมเอ๋
เออ อ๋อพฤติกรรมเสียพวกนั้นเออ
ใช่ไหม
พี่รู้ได้ไงเนี่ย
เอาแล้วมันเริ่มเริ่มเริ่มเอาแล้ววะเอาแล้ววะ
คนที่คนที่แรงคือเอ๋
ครับครับ
ไม่ใช่หมาไม่ไม่ผิดเลย
อย่าไปโทษหมาเลย
ถูก เล่าอย่างนี้หัวใจพี่เต้นตึบตับตึบตับตึบตับเลยนะ
โอ้ยเต้นแรง
เนี่ยระหว่างที่คุยเนี่ยสังเกตไหมเอ๋เนี่ยเสียงกระตุกกระตุก
ครับ
เพราะว่าหมามันเด้งอยู่เลยเนี่ย หมามันยังมายืนเด้งอยู่เลยไปไปวางสายแล้วไป
ครับ
ไปจัดการกับหมาไป
เออไป take care หมาไป
อืม
อืมพี่คะมีอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ ทำไมอ่ะ
มีอีกเหรอแมว
ที่พี่บอกว่าปากหวานงานเข้าอ่ะ
กระต่าย
เออเออเออ
อ๋อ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 
อือฮึอือฮึอือฮึที่พี่ให้คิดอ่ะ
ทำไม
อืม
มา
ต้องทำทำเสียงซีเนาะซีแนะขนาดนี้วะเนี่ย พี่อ่ะ
ทำไมหรอ
อ่ะว่าว่าไปอ่ะ
อ่าอ่าว่ามามีเรื่องอะไร
เออเออเออไม่ว่าเอาว่าว่าบ้าง
อือฮึก็คืออยากจะให้พี่จัดสามแยกปากหวานซุปเปอร์สด
อืม ซุปเปอร์สด
ซุปยังไงฮะซุปเปอร์สด
อือฮึ ก็ตอนนี้มันสดอยู่แล้วใช่ป่ะ
เออ
เชี่ย
ก็อยากได้สดกว่านี้อีกอ่ะ
เอายังไงยังไงอย่างเช่น
สดยังไงอะน้อง
ก็คือแบบกินน้ำเวลากินน้ำเนี้ยพี่ทำน้ำหกก็แบบหกใส่คนดูเลยอะไรประมาณเนี้ย
มี อ๋
อ๋
ก็คือตอนเนี้ย
อให้มันแบบ
อ
interactive เลยก็
เออเออ
ใช่
คือ
เออเออดี
แล้ว
ตอนนี้เห็นพงเห็นภาพมันยังไม่สะใจคืออยากให้น้ำเรา splash ใส่หน้าอะไรอย่างเงี้ย
ดีดี อ๋อ
อ๋อ
อือฮึ
เออเออ
ผมเกลียดน้ำเสียงคุณเผือกมากเลย
ผมนึกไปถึงเรื่อง
มันมีมันมีนัยยะมากมาย
ใช่มันแอบแฝงอะ
เออ เออ ลองมี Facebook ไหมอ่ะ
พอกับเสียงน้องเอ๋อะ
เอ๋มี Facebook เปล่า
มีค่ะ
add สามแยกมายัง
กันแล้ว
เหรอใช้ชื่อว่าอะไร
คนไม่มีคู่ไม่รู้หรอก
อ๋
อ๋
อ๋อเด็กที่
อภาษาไทยใช่
อ
เด็กที่หน้าเหมือนอ่าจอมปลวกเกษียณสมุทรเนี่ยใช่ไหม
ไหม เออเออเออไม่ได้
ใช่แล้ว
มันมายังไงวะ
โอ้จอมปลวกเกษียณสมุทรเลย
เออ ครับผม
เออเออเดี๋ยว
อ้าวแล้วเราจะคิดถึงเอนะ
ครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณมาก
ครับ
เอนะจ๊ะสวัสดีครับ
ครับเดี๋ยวผมขอเวลาหาเอแป๊บหนึ่งนะฮะครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจัดการให้
ครับครับครับ ทำไม อ๋อโอเคเลยนะครับ
ครับ เออ
อ่ะ
แหม่
สายต่อไป
ครับ
อ่ะ
เดี๋ยวอ่ะรอสักครู่อ่ะย้ำเบอร์อีกทีครับพี่โป้ง
<laughs> เออเออ
มีแต่คนบอกว่าให้ช่วยหาเอให้หน่อย
ครับ
อยากดูหน้าคนที่เอาใจและดูแลหมาขนาดนี้ครับผม
เออนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูให้นะครับคนคนไม่มีคู่ไม่รู้หรอกใช่ไหมอ่ะถ้าใครใน
อืม อ่า
Facebook เจอแล้วช่วยชี้ตัวเราด้วย
ครับ
นะตอนนี้ปากหวานงานเข้านะครับศูนย์ สอง หก หก ห้า แปด สาม เจ็ด ศูนย์นะ ตอนนี้เจอแต่คุณปอสระอูปูนะครับผมกำลังไล่สุริยันสุขละนะครับ โอ้ยอยากเห็นเอจังเป็นวัยรุ่นมันเหนื่อยยังไม่ใช่นะครับเออโอ้ดูดูแปลกกับน้าลุ้นกับการหานะครับ
ไม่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 ผมเห็นมันเป็นชื่อฝรั่งอ๋อมันเป็นชื่อฝรั่งแต่คุณอ่านเป็นไทยอ๋อ
ฮะ เออมีมีภาษาไทยด้วยนะเออผมจะหาคนไม่มีคู่ไม่รู้หรอกไปเรื่อยๆนะคืรับ
โอเค อ มอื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 ม
อืมอืมอืม
อ่ะโอเคตอนนี้ก็
ครับ
ปากหวานงานเข้ากำลังต่อสายอยู่นะครับขอบคุณบิ๊กโคล่าครับอร่อยมากซ่าสดชื่นไม่มีคาเฟอีนครับย้ำอีกนิดนึงนะครับสองข้อความโดนใจฮะรับไปเลยครับรางวัลละสี่ใบนะครับมีสองรางวัลด้วยกันสำหรับบัตรเข้าสวนสนุกซูเปอร์ใจแอน
อืมอืม ครับ อืม อืม
เล่นเครื่องเล่นได้ ทุกเครื่อง
ครับ
นะแต่มียกเว้นสามเครื่องยักษ์นะครับอ่า
ครับก็เครื่องที่คนอยากเล่นนี่แหละที่อ๋อเหรอฮะ
ซึ่งทั้ง <coughs> ซึ่งทั้งงานมีสี่เครื่อง
<laughs> เลยเครื่องคือรถไฟฟ้ารถไฟคุณปู่อะไรพวกนั้น
<laughs> เออ
นั่งวนรอบงานที่
แล้วที่สำคัญนะครับใครมีไอเดียเกี่ยวกับ อาร์ ดี เจ on Stage เนี่ย
ครับ
ยังไงบอกกันมาด้วยนะ
อืม
บอกกันมาด้วย
ช่วยกันอย่างนั้นจะได้ภูมิใจว่าเฮ้ยโชว์นี้เราคิดให้พี่เขา
เออเออ
เออเอางี้ดีกว่าเอ๋คนมันเยอะมากเราหาไม่เจอเอ๋โพสต์ใหม่ดีกว่าใน
อ่า อ๋อ
Facebook ของสามแยกเออทักทายนิดนึงว่านี่คือเอ๋นะ เอออยากเห็นอยากเห็นหน้านะ
อืมเอ๋หมาแปลก
ครับเอ๋หมาแปลกเออเออเออ
บอกมาอย่างนี้แล้วกันเออนะครับ
ครับ
อ่ะนะครับเขาบอกว่าเครื่องเล่นเนี่ยมีเยอะมากเลยนะครับอาเป็นเครื่องเล่น
อืม่
Extreme ที่มันหวาดเสียวนะครับ
ครับ
อย่างเช่น Freak Out เป็นเครื่องเหวี่ยงขนาดยักษ์ Drop Tower หอคอยสูงกว่า หกสิบห้า เมตรแบบตกลงมาอ้าอย่างนี้เลยแล้วก็ Super Giant Wild Mouse นะครับเป็น
อ่าอ่า
roller coaster เคลื่อนที่ยักษ์นะครับที่ใหญ่มากนะครับอือหือ
ครับ อืม
พูดถึงพูดถึงไอ้เรื่องเกี่ยวกับแบบว่า
อ่ะ
นึกขึ้นมาได้เรื่องเพลงอ่ะ
ครับครับทำไม
เคยไหมเราเคยแบบว่าฟังเพลงอะไรบางอย่างตั้งแต่เด็กมานานๆแล้วเราเข้าใจผิดเนี่ยว่ามันร้องแบบนั้นน่ะ
ทำไม อ่า
อ๋อ
ความหมายอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เออแบบร้องผิด
อ่าอ่าอ่าอย่างเช่นอืม
อย่างเช่นล่าสุดเนี่ย เด็กข้างออฟฟิศผมผมไม่รู้เล่าหรือยัง
ฮะ
ครับ
มันร้องเพลงพี่เบิร์ด
อ่ายังไงฮะ
อ่า
มันร้องเป็นจริงเป็นจังมาก
คือร้องด้วยความชอบเลยใช่ไหม
อ่า
เออมันร้องอย่างนี้
อืม อืม
ครับ
ดับเบิลยู ทู มัดข้าวต้มมัดฮิปโปโปเตมัสทำไมงวงเธอถึงยาว ผมก็นั่งฟัง
มีคนอย่างนี้จริงเหรอ
อะไรของพวกมึงวะ
มันแต่งใหม่มันแต่งใหม่
มันไม่แต่งใหม่มันเข้าใจอย่างนี้
เอามาเข้าใจว่าเขาร้องอย่างนี้เหรอ
เหรอ โอ้
อ่า
อ๋อ
แล้วก็อีกพวกหลายเพลงเลย
เนี่ย
เออเออเออ
พวกพวกเพลงเพลงตามเทศกาลน่ะ
หรือ อืม
เออเออเออ
ครับครับ
พี่มาพระประแดงอะไรเงี้ยเคยฟังอ่ะ
อ๋อเคย
เออเออ
คุณว่าคุณ
เคย
เออ
คุณร้องว่ายังไง
พี่มาผ้ากับแดงไม้มาแหล่งมอนอ่าอ่า
เออนั่นแหละ คือพี่มาพระประแดงหมายมาแหล่งมอน
เออเออเออ
อ่าอ่า
บางคนได้ยินอย่างนี้
ครับ
ยังไงฮะ
พี่มาพระประแดงไม้มาแย่งเมือง
<laughs> จะไปตีอะไรพระประแดง
เออ
เออ
มีแต่
หรือ
ไม่ใช่ละ
โรงงาน
หรือ
ผมมีเพลงนะ
เออ เพลงสงกรานต์สงกรานต์
อ่าสงกรานต์สงกรานต์วัด
ครับ
ฟ้าใหม่แล้วน่าจะ
ฟ้าใหม่แล้วนะน้องนะอะไร
เออเออ
คุณลาคุณร้องยังไงอ่ะคุณร้องยังไง
ใช่ไหม อ่าอ่า เนี่ยฟ้าใหม่แล้วนะน้องนะ
เออ
นะนะนะร้องไม่ได้ว่ะ
เออ
มันต้องร้องว่า
ฮะ
ฟ้าใหม่แล้วนะจะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทน
เออ
อ๋
ครับ
โนนทิ้งจะโทนปะโทนโทน
อ เออเออใช่ใช่ใช่
ซึ่งไม่มีใครเคยร้องถูก
เออเออเออ
ครับครับครับ
ไอ้ไปลูกน้องผม
ครับ
ครับ
ฟ้าใหม่ตะละตะมอ
<laughs>
อะไรของมันวะ
เหมือนไม่คนมอญอ้าว
เออ
เหมือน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 อันนี้อ่าเหมือนอ่าอะไรนะเอ่อเพลงของว่านธนกฤตอ่ะ
อ่า
ครับ
ที่อะไรอ่ะถอดชุดแล้วรวมพลังกันไหมอะ
<laughs> เออเออเออ
ผมผมฟังครั้งแรกผมฟังว่าว่านร้องจริงๆผมเฮ้ยว่าน
เออเออ เออเออ
เพลงว่านแม่งโคตรสอเลยอะ
เออสุดท้ายชุดพลุงพลังใช่ไหม
เออถอดชุดพลุงพลังนั้นไหมครับ
เออ เออเออเออ
เนี่ย
เป็นการถอดชุดแล้วรวมพลังกันไหม
เออ ครับครับ
ไอเรื่องเข้าใจเพลงผิดเนี่ยมีมาหลายยุคหลายสมัยมาก
เข้าใจเพลงผิด ครับ
ผมเห็นแล้วนะฮะ
ตอนนี้เราเจอแล้วนะครับ
ครับผม
น้องเอ๋คนไม่มีคู่ไม่รู้หรอกนะครับ
ผมเข้าใจแล้วล่ะฮะ
ครับว่า
ครับผม
ว่าทำไมน้องถึงยังไม่มีคู่
อืม
นะครับปัญหาของน้องก็ปล่อยไปแล้วกันนะฮะ
อ่ะตอนนี้นะครับสรุปประเด็นเกี่ยวกับความแรงนะครับ
ครับ
ครับ
ก็อย่างที่บอกเด็กดีๆก็มีเยอะ
อืมอืมอืม
แต่จริงๆแล้วที่เป็นขาก็เป็นเด็กส่วนน้อย
ส่วนน้อยเองสาม
ผมก็ยังเชื่อ
อืม
คน
วัยรุ่นเราเนี่ย
อืม
ผู้ใหญ่นะไม่ต้องห่วงนะ
ครับ
คิดได้เข้าใจได้นะ
อืม
อืม
อย่าว่าแต่เด็กเลยผู้ใหญ่เร็วๆก็มี
อืม มี
อืม
ผู้ใหญ่ดีๆก็มากก็ว่ากันไป
ครับ อืม
เดี๋ยว
อืม
อืมอืม
เราเบรกกันสักครู่แป๊บๆเป็นพักน้อยคล้ายๆเหมือนตีระฆังพักน้อยฉี่อึกันไป
ครับครับ อืม
ถูก
แล้วเดี๋ยว
อืมอืม
ต้องครับ
ช่วงหน้าปากหวานนั้นเข้าแล้วก็รับทุกเรื่องในจักรวาลนี้อย่าลืมไอเดียของอ่าดีเจออนสเตจด้วยนะ
ครับครับ
ครับสำหรับการโชว์ของสามแยกปากหวานนะครับ ศูนย์สอง
อืมอืม
หก หก ห้า แปด สาม เจ็ด ศูนย์ นะครับหรือว่าถ้าโทรไม่ติดแล้วก็ส่งเป็นอ่า เอส เอ็ม เอสมาก่อนก็ได้
ครับ
สี่ แปด ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง ห้า แล้วเดี๋ยวเราโทรกลับนะครับแต่ว่าตอนนี้พักกันแป๊บหนึ่งครับ
สามแยก ปากหวาน